เล่าเรื่องสังคมศึกษาสวัสดีครับ มาในคลิปนี้ครับมาคุยกันเรื่องของระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า democracy ประชาธิปไตยนี่มาจาก2คำครับเฮ้ยเอาเลยเหรอเอาเลยเนาะนะครับประชาธิปไตยมาจาก2คำก็คือคำว่าประชา มีที่มาจากประชาชน แล้วก็อธิปไตยคืออำนาจอธิปไตย นะครับอำนาจอธิปไตยก็คืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศฉะนั้นประชาธิปไตยก็แปลว่าการปกครองที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ นะครับแปลง่ายคืออำนาจทุกอย่างอยู่ในมือประชาชน นะครับนี่คือ democracy เรื่องของ ประชาธิปไตยนะครับเริ่มมีการใช้ระบอบนี้ แห่งแรกเลยก็คือนครรัฐเอเธนนะครับประเทศกรีซนะครับ ก็คือแต่ก่อนเนี่ยอาณาจักรกรีกเนี่ยได้มีการให้ คน นะครับซึ่งตอนนั้นจำกัดอยู่ในเฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะครับเข้าไปประชุมในเหมือนสภา นะครับเข้าไปประชุมแล้วก็ยกมือโหวตยกมือคัดค้านนะครับออกสิทธิ์ออกเสียงได้ด้วยตนเอง นะครับนะในตอนนั้นแหละที่เป็นลักษณะของการปกครองแบบประชาธิปไตยแต่ก็ต้องยอมรับว่าในการออกสิทธิ์ออกเสียงส่วนใหญ่อยู่ในมือผู้ชายเท่านั้นผู้หญิงไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอยู่บ้านไปซะประมาณนั้นนะครับและประเทศที่มีการให้ผู้หญิงนะครับร่วมมีการเลือกตั้งเป็นประเทศแรกก็คือประเทศนิวซีแลนด์นะครับตรงกับรัชกาลที่5ของไทยรัชกาลที่5มีพระนามว่าอะไร นะครับก็เสด็จพ่อร.5นะครับมี อยู่ที่สนามหลวงอ่ะ มีรูปปั้นของพระองค์อยู่ไม่รู้ว่าใช้ศัพท์ถูกศัพท์ผิดนะก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับประเทศนิวซีแลนด์ตอนนั้นได้ให้ผู้หญิงเนี่ยมีสิทธิ์เท่ากันกับผู้ชายในการเลือกตั้ง นะครับเป็นประเทศแรกเลย โอเค นะครับมาดูคำถามย่อๆหน่อยสิว่าเพราะเหตุใดระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยเนี่ยระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจึงถูกขนานนามว่าเป็นระบอบการปกครองสุดท้าย คำตอบก็คือเพราะเป็นการปกครองที่ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมเลือกผู้ปกครองได้ด้วยตนเอง นะครับต้องบอกตามตรงว่าถึงแม้การปกครองแบบประชาธิปไตยจะมีข้อเสียอยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นการปกครองที่ดีที่สุดณตอนนี้ จนมีคำนิยามว่าคงเป็นการปกครองสุดท้ายแล้วแหละไม่มีการปกครองอื่นที่จะเกิดขึ้นมาอีกแล้ว นะครับต่อไปดูเกี่ยวกับเรื่องของวันประชาธิปไตยสากลตรงกับวันที่เท่าไหร่นะครับตรงกับวันที่15กันยายนของทุกปีโดยองค์การสหประชาชาตินะครับหรือว่า UN เนี่ยสัญลักษณ์นะครับเป็นคนที่กำหนดมานะครับ15กันยายนของทุกปีเนาะ ไปดูเรื่องอื่นกัน เรื่องนี้ครับทีนี้ รูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยมี2ทางนะอันแรกทางตรงอันที่2ทางอ้อมทางตรงก็คือตัวเราเองประชาชนทุกคนเองไปยกมือโหวตในสภาด้วยตนเอง ถามว่าปัจจุบันทำได้ไหมไม่ได้คนเราเยอะนะครับจะเอาคนทั้งแบบ 60-70 ล้านคนเข้าสภายกมือเลือกไม่ได้ นะครับซึ่งทางตรงนี้ต้องยอมรับว่าทำได้แหละในจังหวัดเล็กๆหมู่บ้านเล็กๆนะครับแบบเราไปประชุมกันในหมู่บ้านยกมือโหวตกันได้แต่ในลักษณะของประเทศเนี่ยน่าจะไม่มีแล้วนะครับมีแหละในสมัยโบราณก็คืออาณาจักรกรีกนะครับนครรัฐเอเธนที่ครูบอกไปนั่นแหละนะครับก็คือประชาชนเข้าไปร่วมโหวตร่วมเลือกนะครับด้วยตนเองนะครับ ต่อมานะครับที่ทั่วโลกก็เป็นกันก็คือประชาธิปไตยแบบทางอ้อมก็คือเราเลือกตัวแทนของเราไปทำหน้าที่ของเราอย่างเช่นประเทศไทยก็จะเป็นการเลือกตั้งสสนะครับจังหวัดตราดเราก็เลือกสสได้1คนนะครับตามขนาดจังหวัดตามจำนวนประชากรเนาะก็เลือกไปคนนั้นก็จะทำหน้าที่ในการ เป็นเหมือนกระบอกเสียงของเราแทนประมาณนี้นะครับก็คือทางอ้อมคือประชาชนเลือกตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่ในการออกกฎหมายหรือบริหารประเทศแทนตนเอง หลักการในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันแรกเรื่องของเสรีภาพ นะครับเสรีภาพก็คืออิสระที่จะทำอะไรก็ได้โดยไม่ถูกกดขี่จากรัฐ อิสระเลยที่ทำอะไรก็ได้โดยไม่ถูกกดขี่จากรัฐแต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย ไม่งั้นอิสระเสรีภาพนั้นอาจจะไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของคนอื่นได้ฉะนั้นเราก็เลยต้องมีกฎหมายควบคุมอิสรภาพของเราไว้อยู่ นะครับต่อมาความเสมอภาค ความเสมอภาคนี้คือเรื่องของความเท่าเทียมกันคุณค่าในความเป็นคนเท่ากัน มีความเป็นมนุษย์เท่ากัน นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนเป็นคนภาคไหนเป็นคนสีผิวไหนพูดจาแบบไหนแบบไหนทุกคนมีความเป็นคนเท่ากันต่อไปกฎหมายนะครับ เราทำผิดครูทำผิดนักเรียนทำผิดรับโทษเหมือนกันครูทำผิดผอ.ทำผิดรับโทษเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่ามีความเสมอภาคกันด้านกฎหมาย โอกาสทุกคนมีความ เข้าถึงโอกาสเท่ากันเรื่องของการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นครูหรือเป็นนักศึกษาหรือเป็นผอ.ทุกคนมี1สิทธิ์1เสียงเหมือนกันเลือกตั้งก็มีแค่1สิทธิ์1เสียงเหมือนกันนะครับต่อไป ความเสมอภาคในการรับเลือกตั้งแล้วก็ความเสมอภาคในเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับต่อมาก็คืออำนาจในการปกครองเป็นของประชาชนก็ธรรมดาครับเป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับอำนาจในการปกครองเป็นของประชาชนและอันสุดท้ายเราทำตามเสียงข้างมาก เสียงข้างมากบอกว่าต้องทำแบบไหน เราต้องทำตามแบบนั้น แต่ประชาธิปไตยยังมีข้อดีก็คือเรายังคงเคารพเสียงข้างน้อย นะครับถ้าจะเห็นในสภาคือคนที่ได้เสียงข้างมากคนนั้นเป็นอะไรเป็นรัฐบาล ส่วนคนที่อยู่เสียงข้างน้อย ก็จะเป็นฝ่ายค้านก็จะเห็นว่าทุกคนก็มีสิทธิ์มีเสียงคล้ายๆกันนะครับมันเหมือนกันโอเคเนาะทำตามเสียงข้างมากและยังเคารพเสียงข้างน้อยนี่คือหลักการทั้งหมดของระบอบประชาธิปไตยครับ ต่อมาการแบ่งอำนาจทางการเมืองแบ่งออกเป็น3อำนาจนะครับ3อำนาจนี้ถ่วงดุลกันอยู่นะครับทำให้เกิดความสมดุลนะครับอันแรกอำนาจบริหารก็คือรัฐบาลนะครับทำที่ในการบริหารประเทศต่อมาอำนาจนิติบัญญัติก็คือรัฐสภามีสสสวในการทำที่ในการออกกฎหมายต่อมาอันสุดท้ายอำนาจตุลาการก็คือศาลทำหน้าที่ในการตัดสินคดี โอเคเนาะ มาดูประเภทของประชาธิปไตยกันบ้างนะครับอันแรกประชาธิปไตยระบบรัฐสภา ก็คือประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนั่นแหละนะครับประมุขก็คือจักรพรรดิหรือว่าพระมหากษัตริย์นะครับก็คือตัวอย่างเช่นประเทศไทยนี่แหละหัวหน้ารัฐบาลก็คือนายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกตั้ง นะครับฉะนั้นในลักษณะนี้ประมุขของระบอบการปกครองแบบรัฐสภานี้มาจากการเลือกตั้งไหมไม่ใช่นะครับคนที่เป็นกษัตริย์หรือองค์จักรพรรดิมาจากการให้อำนาจจากรุ่นถัดไปแบบรุ่นก่อนนั้นนี้ให้อำนาจเราในการเป็นกษัตริย์เป็นประมุขของประเทศเราเมื่อไม่อยากเป็นหรือว่าเป็นไม่ได้เป็นไม่ไหวก็ เหมือนเป็นมรดกอะนะครับให้อีกคนหนึ่งเข้ามาเป็นกษัตริย์แทนเป็นลักษณะนี้นะครับประมุขนะครับเป็นกษัตริย์ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเป็นการแบบให้โดย เหมือนจากพ่อสู่ลูกอะใช้คำพูดไม่ถูกแต่หัวหน้ารัฐบาลนี้มาจากการเลือกตั้ง นะครับไปดูลักษณะของการปกครองระบอบนี้กันดูก็คือ รัฐสภาสามารถลงมติไม่ไว้วางใจเพื่อถอดถอน ฝ่ายรัฐบาลได้ก็คือสสสวสามารถยกมือโหวตถอดถอนคนที่เป็นนายกเป็นรัฐมนตรีได้ นะครับหัวหน้ารัฐบาลสามารถประกาศยุบสภาได้หัวหน้ารัฐบาลก็คือนายกรัฐมนตรีนั่นแหละนะครับและในลักษณะนี้คือไม่จำเป็นต้องอยู่ครบวาระ1วาระมี4ปีเราไม่จำเป็นต้องอยู่ครบนะครับสามารถยุบสภาได้เลย อย่างเช่นประเทศไทยประเทศฟินแลนด์ประเทศญี่ปุ่นกัมพูชาเนเธอร์แลนด์แล้วก็อังกฤษนะครับเอาธงชาติฟินแลนด์ให้ดูนะ ต่อมาประชาธิปไตยระบบประธานาธิบดี นะครับประมุขของการปกครองระบบนี้ก็คือประธานาธิบดีประธานาธิบดีนี้มาจากการเลือกตั้งนะครับ4ปีเลือกครั้งหนึ่ง4ปีเลือกครั้งหนึ่งบางทีประมุขที่เป็นประธานาธิบดีอาจจะเปลี่ยนไปตลอดก็ได้นะครับอาจจะเปลี่ยนทุกวาระก็ได้ หัวหน้ารัฐบาลเป็นประธานาธิบดีจะมีนายกรัฐมนตรีหรือไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็มาจากการเลือกของประธานาธิบดี โอเคไหมประธานาธิบดีถูกประชาชนเลือกมาแล้วประธานาธิบดีก็เลือกคนที่เป็นนายกต่อนะครับ อำนาจบริหารนิติบัญญัติตุลาการแยกกันอย่างชัดเจนมีที่มาคนละที่มานะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเกรงใจกันในการทำงานในการทำหน้าที่ รัฐบาลไม่มีอำนาจในการยุบสภา รัฐสภาไม่มีอำนาจไม่ไว้วางใจฝ่ายบริหาร รัฐมนตรีเป็นใครก็ได้แต่ต้องไม่ใช่สมาชิกของรัฐสภา อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาบราซิลแล้วก็เม็กซิโก นะครับ ต่อมานะครับประชาธิปไตยระบบกึ่งประธานาธิบดีกึ่งประธานาธิบดีเนี้ยมีลักษณะก็คือ ประมุขก็คือประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้ง นะครับมาจากการเลือกตั้ง และมีหัวหน้ารัฐบาลก็คือนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีนี้มาจากการเลือกของประธานาธิบดีเป็นคนเลือกนายกรัฐมนตรีขึ้นมานะครับประธานาธิบดีมีอำนาจในการแต่งตั้งรัฐมนตรีและประกาศยุบสภาได้ รัฐสภามีอำนาจให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งได้นะครับเช่นเกาหลีใต้รัสเซียแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ยประชาธิปไตยก็จริงที่เราพูดถึงแต่ถึงแม้จะเป็นประชาธิปไตยเหมือนกันแต่มีแยกออกกันถึง3ระบบนะครับมีแบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาประชาธิปไตยแบบประธานาธิบดีประชาธิปไตยแบบกึ่งประธานาธิบดีซึ่งทั้ง3ลักษณะก็มีรูปแบบลักษณะการปกครองที่แตกต่างกันบ้างนะครับแต่หลักๆก็คืออำนาจทุกอย่างอยู่ในมือประชาชน นะครับถึงแม้จะขึ้นชื่อว่าเป็นการปกครองที่สุดท้ายแล้วไม่มีอีกแล้วนะครับไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นมาดีกว่านี้แล้วนะครับแต่ระบอบการปกครองประชาธิปไตยก็ยังถือว่ามีข้อเสียอยู่เช่นเดียวกัน นะครับดูข้อดีก่อนแล้วกันข้อดีก็คือประชาชนทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่ากัน ประชาชนทุกคนมีความเสมอภาคอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันตัวแทนเสียงข้างมากเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นฝ่ายค้านใช้สันติวิธีในการแก้ปัญหาคำว่าใช้สันติวิธีคือใช้วิธีการยกมือโหวตยกมือเลือกอย่างเช่นพวกเราอยากทำเสื้อรุ่นสักตัวหนึ่ง นะครับเราใช้สันติวิธีโดยการยกมือโหวตว่าจะเอาสีไหนรูปแบบไหนลายไหน นะครับนี่คือลักษณะของการใช้สันติวิธีในการแก้ปัญหา นะครับแต่ก็ถือว่ายังมีข้อเสียอยู่นะข้อเสียคือดำเนินการต่างๆล่าช้า ล่าช้าสิกว่าจะเลือกเสื้อรุ่นได้ก็ต้องยกมือโหวตต้องออกแบบลายต้องเลือกลายอะไรมาเสียเงินเสียอะไรต่างๆในการเลือกตั้ง ใช่ล่าช้ามาก นะครับแต่ถ้าเป็นแบบเผด็จการคือครูตัดสินใจเลยว่าเอ้ยพวกเธอเอาเสื้อรุ่นสีแดงนะ ได้เลย นะครับเสียค่าใช้จ่ายมากนะครับการเลือกตั้งแต่ละครั้งเสียเงินหลักพันล้านนะ การลงประชามติแต่ละครั้งเสียเงินหลักพันล้านเยอะมากนะครับเพราะว่าทุกคนจะต้องได้ลงใช้สิทธิ์ใช้เสียงวันเดียว นะครับเวลาเดียวกันประมาณนี้ ข้อเสียต่อมาก็คือประชาชนบางคนอาจจะคำนึงคิดถึงเสรีภาพของตนเองจนทำให้มีการละเมิดสิทธิเสรีภาพของคนอื่นได้ อันนี้ก็มีเช่นเดียวกัน นะครับอ้างว่าเฮ้ยเราต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้จนสุดท้ายไปละเมิดสิทธิของผู้อื่น ต่อมาเกิดการผูกขาดอำนาจ หรือการกระทำเพื่อพวกพ้องและสุดท้ายก็คือเสี่ยงต่อการทุจริตนะครับ เพราะว่าประชาชนเลือกไปเยอะไงไม่มีใครตรวจสอบก็เสี่ยงต่อการทุจริตได้ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย โอเคครับ สวัสดีครับ